นี่คือกุ้งแบบ original ที่สุดนะครับ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ โอ้ยเอามาสิมึง เนื้อฉ่ำเด้ง จิ้มเข้าไปกับมันครับ หัวน้ำปลาครับที่จิ้มซีฟู้ดเลยนะครับ เผื่อใครดูไม่ทัน ตายตาหลับเลย อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ อันนี้คือแบบขอรีวิวจริงๆเลย นี่คือร้านสาราตั้มร้านอาหารเวเปอร์นั่นเองวิวสวยงามนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆที่น่าเสียตัวมาก โอ้โหโรแมนติกเยี่ยนี่คือกุ้งแบบ original ที่สุดนะครับเขาว่ากันว่าต้นกำเนิดของกุ้งเผาเนี่ยมาจากร้านเวเปอร์ ดูไขมันก่อนนี่ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับผมอันนี้ซื้อมาเติม step ของที่นี่เนี่ยเขาจะพิเศษกว่าที่อื่นนะครับบอกอย่างแรกเลยเนี่ยเอามันเนี่ยตักราดข้าวก่อนครับ เย้ โอ้ยโอ้ยสัตว์ เอามาสิมึงเอาครับเทคนิคต่อไปนะครับน้ำปลาครับนี่คือหัวน้ำปลาเลยนะครับผมอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้รสชาติของซีฟู้ดเนี่ยกลบปลาแดกกุ้งเผานะครับต้อง step นี้เท่านั้นนะครับ ค่อยตามด้วยซีฟู้ดครับ กุ้งที่ดีเนี่ยเนื้อให้ดีเราจะกรีดมันตรงหางนะครับแล้วถ้าลอกเนี่ยเนื้อมันต้องหลุดออกมากับมือเราทีเดียวเลยตัดแค่ตรงนี้ครับถ้าดีนะครับเขาจะหลุดออกมาทีเดียวเลยนะครับเฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
โอ้ยโอ้ย อืม อื
กระเด็นกระดอน
ม ดูนะครับเนื้อของกุ้งแม่น้ำเนี่ยคือที่สุดของเนื้อแล้วแคลอรี่ต่ำด้วยแบบเนื้อฉ่ำเด้งจิ้มเข้าไปกับมันครับหัวน้ำปลาครับ ที่จิ้มซีฟู้ดเลยนะครับเพราะที่นี่เขาแซ่บครับ ตายตาหลับเลยคลุกกับมัน แต่หัวน้ำปลาแต่ซีฟู้ดกลับอีกสักที เผื่อใครดูไม่ทัน บะเลงครับเหลืองช้ำๆ
อืม ผมดูไม่ทันนะพี่ <laughs>
มันตรงนี้ครับ อย่าให้เสียครับ
โคตรน่ากินน่ะ
อื อ อือ อือ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้
อืม
อือ
อืม
อืออื
อืม
อ
อืม
อือ
อืมเด็ด
อือ ยังครับยัง
ยัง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 
อื
อืม
อ อืมยัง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 
ยังยัง
โอ้โหสวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเขามาแล้วเนี่ยเฮ้ย
น้องๆมาด้วยกูไม่
น้องๆนั่นด้วย
เสียอะไรกู
เสียแล้ว
แดกซะเต็มอรรถรสไปนิดนึงอืม
อือหือ อือหือ
อื ม
อือหืออือหือดูดเอาอีกหมดหมด
อื
หมด
ม ก็ขอรีวิวตามตรงนะครับ
อร่อยมาก
หมาไม่แดกครับ
เฮ้ย อร่อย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 
ก็อร่อยไม่อร่อยดูจากเศษซากที่เขากินไปนะคะ
ครับ
ไม่เหลืออะไรไว้ให้ใครเลย
โอเค อือหืออื้อหือดูดหมด
หมาไม่แดกครับ
เฮ้ย